10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ทานยานอนหลับเนี่ยเราคิดว่าหนักเกินไปแล้ว ก็พยายามจะหยุดยาให้ได้ ปรากฏว่าหยุดยา 3 วันปั๊บนอนไม่หลับทั้ง 3 วันเลย ร่างกายสู้ไม่ไหว ต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาล ทานผลิตภัณฑ์ของ NRD ทำให้เราสามารถ ลดยานอนหลับลงได้ ผมชื่อสมบูรณ์วีรีรัตน์ครับ อายุ 62 ปีนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่ง พอเริ่มทำธุรกิจได้สักปีหนึ่งจะเห็นผลเลยว่ามีผลกระทบมาก จะนอนไม่หลับบ่อยมาก ตื่นมาก็จะไม่สดชื่น ก็เลยได้ยานอนหลับมาทาน พอทานบ่อยขึ้นเนี่ยก็ยิ่งนอนยากขึ้น อาการนอนไม่หลับจะเริ่มหนักขึ้น ช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ทานยานอนหลับเนี่ยมีผลเยอะก็คือเรื่องทำให้สมองช้าลง คิดอะไรช้า คิดฟุ้งซ่าน อ่อนเพลีย ขับรถเนี่ยก็จะง่วงนอน เย็นๆก็จะง่วง เนื่องมาจากว่านอนไม่พอ ผลลัพธ์ของการทานยานอนหลับเนี่ยมันจะต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ปกติจะทาน 0.5 มิลลิกรัม ก็เพิ่มมาเป็น 1 มิลลิกรัม แล้วก็เพิ่มมาเป็น 1.5 มิลลิกรัม หนักที่สุดก็คือ 2 มิลลิกรัมเนี่ยเราก็คิดว่าไม่ไหวแล้ว ก็พยายามจะหยุดยาให้ได้ ก็เลยลองหยุดยาสัก 3 วัน ปรากฏว่าหยุดยา 3 วันปั๊บนอนไม่หลับทั้ง 3 วันเลย ร่างกายสู้ไม่ไหว ต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาล ทานผลิตภัณฑ์ของ NRD เรื่องปวดหัวแทบจะไม่เป็นเลย น้อยลงมาก น้อยลงมากนะ ก็จะมีอาการ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยพอทานคู่กับ NRD กับยานอนหลับเนี่ย ก็สามารถปรับตัวการนอนหลับดีขึ้น อาจจะเมื่อก่อนตื่นดึกประมาณคืนหนึ่งตื่น 2-3 ครั้ง แต่ว่าทาน NRD เนี่ยตื่นแค่ครั้งเดียวเอง ตื่นอีกทีนึงก็ 7 โมงเช้าเลย มีบางวัน เคยนะครับที่ทาน NRD อย่างเดียว แล้วไม่ได้ทานยานอนหลับเลย บางทีก็จะเผลอหลับไปเลย ต้องออกกำลังกายเพิ่ม ทำสมาธิก่อนนอน อันนี้ถือว่าสำคัญนะฮะ นอนไม่หลับมา 10 กว่าปีก็ยังสามารถช่วยได้ ผมให้คะแนนอยู่ที่ 8-9 ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในการนอนหลับให้ดีขึ้น ผมก็แนะนำผลิตภัณฑ์ NRD ตัวนี้ครับ Deep Sleep Spray ของ Hashi เสริมทำให้นอนหลับดียิ่งขึ้น นอนหลับง่ายขึ้น ด้วยการฉีดที่หมอนซ้ายและขวา ผมคิดว่าทุกคนสามารถใช้ได้ดี มีกลิ่นของสปาและกลิ่นอโรมาทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย นอนหลับสบายขึ้น